สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Wynn and Laa Family แปลงร่างเป็นผีน้อยนะครับ ในวัน Halloween 2023 ครับ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ Chocolate ville เกษตร นวมินทร์นะครับ ไปเลย วันนี้มีผีซินเล่ยมาด้วย ไปเลยเลยวิน ไปเลยตะลุยเลย โอ้โห ดูดิ ทุกคน โอ้โห เลยวินระวังล้มนะครับ โอ้ ปีนี้คนเยอะมากเลย ปีที่แล้วคนไม่ค่อยเยอะ ปีนี้คนเยอะมากเลยครับ ดูดิ ว้าว ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โห คนเยอะมากเลยเดี๋ยวผีเต็มไปหมดเลย ไปเลย พาเพื่อนๆไปเลยโอ้โหปีนี้คนเยอะมากเลย ดูดิ โอ้โห เต็มไปหมดดูดิ ทุกคน โอ้โห มีผีอห่อด้วยเลยลาดูดิ ไปเลย โอ้โหไรวินไปถึงไหนแล้วเนี่ย กังหันดิเข้าไปดิพี่ละ จูงมือกันเข้าไป ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โห ปีนี้อลังการกว่าปีที่แล้วเยอะเลย โอ้โหไรวินหายไปไหนแล้ว โอ้โหไรวินขึ้นรถไถแล้วครับทุกคน โอ้โหไรวิน ไรวิน ไรวินจะเอารถไถขน pumpkin ไปไหนเนี่ย ฮะ โอ้โห มีแต่ผีเต็มไปหมดเลยไรวิน ฮะ ผีตัวนี้จะพากันไปไหนเนี่ยผีน้อยเนี่ยไอวิน โอ้โห ได้ขับรถไถแล้วไม่ได้สนใจเลยดูดิ โอ้โห ขับใหญ่ขับใหญ่ โอ้โห ดูดิทุกคนมาดิ ว้าว ผีรถขนผี ไปเลยนู่นเราเข้าไปในนี้ดีกว่านี่ โอ้ ดูดิ เลวินมาปีที่แล้วก็กลัวปีนี้จะกลัวไหมดูดิ โอ้โห ควันออกมาด้วยเลยนะ ดูดิ เลวิน ฮะ ทุกคน โอ้โห ดูปีศาจมีหัวกะโหลกด้วย ไปเราเข้าไปข้างในกัน โอ้โห มันจะมีอะไรมั่ง เข้าไปเลย ไปเร็ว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  โอ้โห เลลาเลวินไปแล้วครับ ดูดิ โอ้โห เมืองผี เต็มไปหมดเลยทุกคน โอ้ ดูดิ ว้าว ไหนเลวิน เลวินมองหาอะไร กลัว ผีกลัวผี <laughs> ผีเลลา ผีซิลเลย ผีเลวินกลัวผี <laughs> ไปเข้าไปข้างในดิ ว้าว ไปวินเดินเข้าไป โอ้โหดูทุกคนดูดูดู โอ้โห ดูดิ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ดูดิ ทุกคน มานั่งปาร์ตี้นี่เร็ว วินเร็ว เลลาไปนั่งฝั่งโน้นซิลเลยนั่งฝั่งโน้นเร็ว โอ้โห ดูดิทุกคน โอ้โห ชวนปาร์ตี้กัน เอาเลยวินนั่งเร็ว นี่ทุกคน โอ้โห ดูดิ ว้าว ยอ ดูดิ ว้าว ไปดิเลยนะโอ้โห สิเลยเขาเป็นอะไรเนี่ยตัวเนี้ย ว้าไหน โน่นโน่นโน่นเต็มไปหมดเลย เลยวินโอ้โหเมืองผีอันนี้คือเมืองผีนะวินโอ้โหไปดิ ว้าว ดูทุกคน ฮะ เข้าได้ไหมวินเข้าไม่ได้เลยดิมีแต่ผีเลย ว้าว ดูดิบนต้นไม้ก็มี กาผีก็มี โอ้โหเลยวิน โอ้ จับอะไรครับ เลยเร็วเร็ว ว้าวเลยวินยืนตรงโน้นหน่อยครับ โอ้กลัวแล้วสิเลยกลัวแล้วกลัว <laughs> กลัวไหม <laughs> มาเร็วหาเลยลาเร็ว ไป นี่ ว้าว ไอ้พี่เดล่ะ ฮะมีรถไฟผีด้วยเหรอ ไปเลย โอ้โหขี่รถไฟผีไปไหนเนี่ยดูดิมาแล้วเฮ้ยมีเสียงด้วย ว้า วินออกมาเร็ว เลยวินได้ยินเสียงอะไรกลัวแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเสียงอะไรวินโอ้ โหดูดิมีแต่ผีเต็มไปหมดเลยไปเร็ววินเร็ว ไปเลยโอ้โหเนี่ยเราจะเข้าไปแล้วเฮ้ยผีทำอะไรเนี่ยโอ้ ดูดิ ตอนนี้ผีเด็กได้มาถึงน้ำตกแล้วนะครับโอ้โหดูดิเป็นไงเลยวินตรงนี้เย็นไหม ว้าวดูดิ ตก นี่ดูบรรยากาศนะครับว้าวใกล้จะค่ำแล้วผีใกล้จะออกเต็มทีแล้วโอ้โหนู่นฝั่งโน้นแล้วเราเดินไปนะครับคนเยอะมากเลยครับ ไปดูบ้านไฟกันบ้านไฟดูดิโอ้สีสันเต็มไปหมดเลยดูบ้านไฟกัน โอ้โหดูดิเข้าไปดูบ้านไฟกันอันนี้ House of Light ไปเลย ว้าว โอ้โห เห็นไหม ม่านไฟม่านไฟ เป็นไงเลยวิน เอายืนตรงนั้นเร็วผีน้อย ผีน้อยยืนเลย ว้าว ว้าวว้าว วินยืนตรงนั้นยืนไปยืนตรงนั้นเร็ว โอ้โซนนี้มีอะไรบ้างครับโอ้โหมีแต่บรรดาผีทั้งนั้นเลยดูดิทุกคนโอ้มีปีกนางฟ้าด้วยนี่ ว้าว ดูดิ ขยับปากได้ด้วยทุกคนดูดิ ว้ายกลัวหรือเปล่า ดูดิ ว้าย เด็กๆเต็มเลย นี่ดูดิตรงนี้เนี่ยโอ้ว้าว
ที่บ้าน House of Light ใกล้กับน้ำตกกันค่ะ
นี่ love you ด้วย love you ด้วย ดู love you ด้วยพี่ เลลาดูดิ
Welcome to all friends of Chocolateville. The House of Light has turned on, and we welcome you to take photos.
เห็นไหม
You can find the House of Light by the waterfall.
ว้าว โอ้โหที่ถ่ายรูปสวยมากเลยดูดิทุกคน มาเร็วๆมา ไงเลยวิน ดูผีดิมีตรงไหนก็มีแต่ผีทั้งนั้นดูดิโอ้โหต้นไม้ผี ดูดิทุกคน ว้าว โหดูดิทุกคนนู่นนะบ้านเจ้าหญิงก็มีนู่นนะว้าวสวยมากเลยดูสิทุกคน ว้าว โน่น ไงเลยวิน วินไรวินครับ ไปเร็วดูบ้านเจ้าหญิงไปถ่ายรูปตรงบ้านเจ้าหญิงกันเร็วไปสิเลยไป ไปเร็วเดินไปเร็วโหไรวินแดนแล้วไรวินแดนแล้ว ดูบรรยากาศนะครับโอ้โหดูสิคนว้าวสวยไหมล่ะ เห็นไหม โอ้ตรงนี้จะมีแก๊งผีเต็มไปหมดเลยครับว้าวดูดิ โอ้ แต่ผีเลยมีแต่ผี ดูดิทุกคนดูบรรยากาศนะโอ้โห สวยไหมล่ะ ปีนี้คนแน่นเลยนะพี่ลานะปีที่แล้วคนไม่ค่อยเยอะใช่ไหม ปีที่แล้วเรามาปุ๊บคนไม่เยอะปีนี้โอ้โหเต็มไปหมดเลยด้วยดิโอ้โหดูผีตัวนี้ด้วยดูผีตัวนี้ถ่ายแต่รูปอย่างเดียวเลย โอ้โห ผีใหญ่อะ ว้าว ให้ดูครับให้ดูว้าว นี่ให้ดูบรรยากาศ ว้าว ดูดิโอ้นี่ผีตัวใหญ่เลย ว้าว โอ้หน้าอยู่ไหนก็ไม่รู้ ดูดิทุกคนผีมาป่าก็มีโอ้ เดี๋ยวดิไปเลยวินเข้าไปเร็ว โอ้ยเลยวินกลัวปิดหูอย่างเดียวเลย <laughs> เห็นผีเยอะเกินเลยวินกลัว กลัวแล้วเลยวินกลัวแล้วเดี๋ยวดิวิน ไปพี่เดี๋ยวล่ะ ไปอยู่ใกล้ๆมือนี่จับมือนี้ เอาละครับคนนี้จะเติมน้ำมันซะแล้วน้ำมันหมดแล้วครับ กลายเป็นเด็กปั๊มไปแล้วอ้าวหัวจ่ายไม่มีเลย ไหนรถเลยวินดูรถเลยวินดิ ว้าวมีแต่ผีเต็มรถเลยวิน วินมีแต่ผีเต็มรถว้ายเลยวินก็เป็นผีนี่นะวันนี้นี่โอ้โห ดูดิ นี่ทุกคนเดี๋ยวโอ้โหเป็นสะเก็ดหิมะแล้วเลยวินดูเป็นสะเก็ดหิมะแล้ววิน โอ้โหหมีจะล่องเรือแล้วเนี่ย โอ้โห ดูทุกคน ไหนครับไหนไหน โอ้โหจะขึ้นบ้านฟักทองแล้วเนี่ยโอ้โหขึ้นไม่ได้แล้วดูดิ ขึ้นได้ไหม โอ้โหหมีกำลังจะมาแล้ว ไอวินโอ้โหดูดิ ว้าว ขึ้นไหม ไม่ขึ้นหรอกลูกมา ว้าว ดูวินเนี่ยนะผีเต็มเลย โอ้ no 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 ผีห้อยคอขึ้นแล้วโอ้ โอ้ลงแล้วลงแล้วโอ้ ไปแล้ว ตอนนี้เด็กๆรออะไรครับ รอเขาพ่นหิมะเหรอนี่ไงเครื่องพ่นโฟมอยู่นี่สีดำๆนี่รอพ่นโฟมนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้วยดิทุกคน โอ้โหค่ำคืนไฟเต็มเลยสวยมากจริงๆเลยนะวินเนาะ ดูดิทุกคน ว้าว เดี๋ยวเขาจะพ่นแล้ว เดี๋ยว เรามาดูรอเขาพ่นโฟมเลยวินดูดิกี่โมงแล้วครับกี่โมงแล้ว กดไฟได้ไหมครับกดไฟได้ไหม โอ้โหนาฬิกาก็สไปเดอร์แมนด้วยดิโอ้โห โอ้เลวินบอก8 โมง นี่รอเขาพ่นโฟมครับ มีมังกรด้วยครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเลวินชอบใจเลยเลวินเห็นมังกรยังวิน อย่าเอามือใส่ปากนะเลวิน เอามือใส่ปากได้ไหม โอ้เลวินเห็นมังกรปุ๊บเนี่ยไม่สนเลยเลวินนะดิ วินเห็นในมังกรเลยเลวิน
โอเค
นี่โซนฝั่งนี้ นี่โอ้คนเยอะมากเลยครับ คนเยอะคนเยอะคนเยอะ ตอนนี้ปาร์ตี้โฟมมาแล้วนะครับหลังจากที่เลลาไลวินรอนานมากเลยโน่นโอ้โหเล่นกันสนุกเลยเลลานี่ล่ะ สนุกไหมลูก เลย นะครับ ยามค่ำคืนยามค่ำคืนดูดิ ฟองเต็มเลยเด็กๆชอบเลยครับ เป็นไงเดี๋ยวเขาปล่อยฟองออกมา ว้าว เป็นไงฟองยังไม่เยอะเลย ว้าว โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหม
เด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบให้ฟรี
ผีน้อยทั้งหลาย
บัตรซื้อแล้วไม่สามารถคืนเงินได้ค่ะ
สนุกไหมคะ สนุกไหมเลวินเปิดไฟได้ไหมเนี่ย
ลูกค้าซื้อของใช้บัตรโดยสารโทษนะคะ
เปิดไฟได้ไหมครับ
จ่ายเงินค่าบัตรโดยสารแบบคือสแกนผ่าน QR Code หรือชำระด้วยเงินสด
โอ้โห เปิดตรงไหนนี่ดูไหม chocolateville ว้าว ฝากกดติดตามช่อง Wynn & Laa Family ด้วยนะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคนบ๊ายบายเลวินบ๊ายบาย
ลูกค้าที่จะสแกนจ่ายสามารถสแกน QR Code เบื้องหน้า แต่ถึงถูกจำหน่ายบัตร ความรวดเร็วในการซื้อบัตรค่ะ ลูกค้าที่มากินข้าว
ว้าว
สามารถจองโต๊ะผ่านแอป QQ หรือ